ถึงคนอื่นเนี่ยมันก็ยังจะสวยกว่านี้เลย
วันมาแล้ว ใจเย็นใจเย็นแป๊บนึง เรียกว่าอะไรทำท่านี้เลยนะ ใจเย็นเดี๋ยวถ่ายวิดีโอแป๊บนึง
เอาใหม่เอาใหม่มา
โอเคมา
เริ่มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น หาที่การยกกล้องฟางให้ดูนะครับ ว้าว อ่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวบ้านเพื่อนนะครับผมวันนี้ขออนุญาตใช้เดี่ยวนะครับผมวันนี้ก็คือว่า คุณพี่โหน่งนะฮะติดธุระนะครับผมก็เลยขออนุญาตมา คนเดียวคือความตั้งใจของผมเนี่ยคือเดินทางมาจังหวัดนครราชสีมานะครับก็เพื่อว่าจะพาไปรู้จักอาชีพอาชีพหนึ่งซึ่งเป็นอาชีพที่มีมาตั้งนานแล้วอาชีพนี้ นั่นก็คือ นายฮ้อยนั่นเองก็คือค้าค้าขายวัวควาย วัวควายวัว ควาย นะครับ ก็ผมขออนุญาตขับรถก่อน นะฮะแล้วไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าที่จังหวัดนครราชสีมาครับ ถึงที่พักแล้วทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ก็ตีหนึ่งครึ่ง ก็จะพักผ่อนก่อนพรุ่งนี้ค่อยลุยกันต่อ
The next day.
ถึงเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็คือบ้านของ น้องพลอยนั่นเองนะครับซึ่งครอบครัวของน้องพลอยเองก็มีอาชีพเป็น นายฮ้อยนั่นเองนะครับผม นี่ก็จะเป็น คอกวัวอันนี้ก็เป็นคอกวัวนี่ก็เป็นคอกวัวเหมือนกัน ส่วนฟางนี่เขาจะ อัดเป็นอัดเป็นก้อนอย่างนี้เลยนะครับเพื่อง่ายต่อการจัดเก็บนะครับ ซึ่ง มันต่างจากแถวร้อยเอ็ดนะครับร้อยเอ็ดสารคามอย่างนี้บางบางบาง บาง บางหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะไม่ได้อัดเป็นอย่างนี้นะฮะเขาจะกอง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 เป็น เนินฟางส่วนที่นี่เขาจะอัดเป็นก้อนอย่างนี้เพื่อเก็บสภาพได้นานยิ่งขึ้น นั่นเองไม่รู้เหมือนกัน น่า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 จะเก็บได้นาน มากขึ้นนะครับ แม่ขุนแล้วไปไหนเนี่ย ไปใส่น้านี่
ใส่หน้า
<laughs>
ความสะอาดคอกนะ
ส่วนใหญ่เกษตรกรเกษตรกรแถวนี้นะครับ ก็จะ อ่า
ทำอาชีพพวกปลูกอ้อย
ทำอาชีพ อ่าปลูกอ้อย
มัน
ครับ มีปลูกอ้อย มีปลูกมัน มีปลูกข้าวนะครับ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือว่านี่แหละครับ อาชีพหลักของเขาอีกอาชีพหนึ่งก็คือเป็นนายฮ้อยค้าวัวค้าควายนั่นเอง ซึ่งเป็นรายได้อีกรายได้หนึ่งเป็นอีกช่องทางหนึ่งก็ถือว่าดีมากเลยทีเดียวเชียวนะที่ผมต้องรีบพูดอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ กลัวกลัวกลัวเหมือนกัน
อืม
อ้วนมาแล้ว ใจเย็นใจมาดูลักษณะของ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 ควายแล้วส่วนใหญ่เขาเขาดูกันยังไงอะว่าควายสวยไม่สวย
หนึ่งก็คือต้องตัวสูงค่ะ
เขาดูยังไง เหรอ
ตัวสูงถึงอ่ะเกินเกินร้อยห้าสิบเซนติเมตรขึ้นไปนะ
เหรอ
มีเขาสวย
อืม
อ่ะข้อใหญ่ ตัวใหญ่นะคะ
ใช่ไหม
เขาเรียกว่าควายสีควายสวย
แต่นี่สวยสวยสวยตัวนี้สวยมากเลยนะสูงประมาณร้อยสี่สิบได้แต่ตัวนั้นสูงตัวข้างหลังนะครับ
อืม
ตัวข้างหลังมีเขายาวเขาโค้ง นะฮะสูงสวยแล้วได้ราคาที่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 
ตอนนี้นะ
อ่า
ควายราคาดีกว่าวัวนะคะ
ควายราคาดีกว่าวัว
<laughs> ใช่
ใช่ไหมผมตั้งใจนะผมตั้งใจมาวันนี้คือจะพาเพื่อนๆนะครับไปลงสนามเลยว่าอาชีพนายฮ้อยเนี่ยเขามีการค้าขายแล้วก็ มีการแลกเปลี่ยนในราคาเท่าไหร่ดูกันยังไงนะฮะแต่ว่าพลาดมากพลาดยังไงพลาดคือว่าในช่วงนี้มีการ เขาเรียกว่าอะไรโรคติดต่อของสัตว์นะครับก็คือโรคเท้าเนี่ยโรคเท้าเปื่อยใช่ไหม
ปากเท้าเปื่อย
อ่า
ช่วงนี้ระบาดอยู่
ใช่ครับก็เลยไม่สามารถเอาไป ออกตลาดออกสนาม ควายได้นะครับก็ถือว่าพลาดมากทีเดียวแต่แต่ว่าถ้าผมมาเร็วกว่านี้ผมมาเร็วกว่านี้ ผมมาเร็วกว่านี้ก็จะมีโอกาสได้ไปเขาเรียกว่าอะไรนะอัดฟางเหรอ เนี่ยอัดฟางดูอัดฟางหน่อยเร็ว
ใช่ อัดฟางก้อนเนาะ
อัดฟางก้อน
อืม
ยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รบกวนที่นี้แหละพี่ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้ว กลัว ครับก็เรามีภารกิจภารกิจอีกภารกิจหนึ่งนะฮะที่เราต้องมาทำให้ครบของวันนี้ก็คือ
คนก้อนฟางจ้า
คือขนมาก่อนหน้านี้แล้วกี่วันนะ
สี่วันติดต่อกันแล้วค่ะ
วันวันละ เกือบ
วันละสองถึงสามรถ
วันละสองถึงสามรถก็ตกเฉลี่ยอยู่ที่เจ็ดสิบก้อนต่อวันเนาะ
อืม อืม
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะต้องมาทำภารกิจนี้ก็คือว่า ขนฟางที่อัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปเก็บไว้ที่บ้านเพื่อให้กับน้องวัวน้องควายของเรานั่นเอง
ค่ะ
ครับไปเจอกันโอเค เอาละครับวันนี้น้องพลอยจะมาสาธิตการยกกล้องฟางให้ดูนะครับ ไป
ไม่ต้องเห็นปูน
<laughs> เสร็จเรียบร้อยครับ ภารกิจนี้ ภารกิจต่อไปคือ เอาไปลงนะฮะยังไม่จบ ยังไม่จบ
วันนี้เป็นไงบ้างคะพี่อ้นต้อนรับดีไหม
ต้อนรับดีมากครับต้อนรับดีมากต้อนรับดีมากแต่ว่ายังยังยัง
<laughs>
ถือว่าไม่เหนื่อยมันยังไม่พอมันต้องเยอะกว่านี้
อ๋อเหรอ
<laughs> ไม่ต้องยังไงก็การแบกกองฟางวันนี้ก็ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกัน นะฮะ
เอาเรื่องนะกิโลละโอ้ยก้อนหนึ่งก็ตกราวๆยี่สิบถึงสามสิบกิโลได้
อืม อุ้ยแต่วันนี้เรายกถึงสองรถกี่ก้อน
วันนี้สองรถเจ็ดเจ็ดสิบห้าก้อน
เจ็ดสิบห้าก้อนทั้งหมดเจ็ดสิบห้าก้อนนะครับใช้เวลาประมาณเกือบสองชั่วโมงนะฮะในการขนอะไรนะขนมารวมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วขนขึ้นรถขนขึ้นรถเสร็จแล้ว
อืม อืม อืม
ขับรถมาเอามากองอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่
นะฮะ
อันนี้เราต้องแบบเก็บไว้สำรองหน้าแล้งเนาะหน้าแล้งมันจะไม่มีหญ้า
ก็ อืม
เราต้องเก็บไว้สำรองไว้ให้วัวให้ควายเรากิน
ใช่ปกติมีคนมาขอซื้อไหม
ก็มีแต่ว่าไม่ขายเพราะว่าวัวเราเยอะ
อืมวัวเราเยอะ
ไม่ขายหรอกเพราะว่าต้องเก็บได้กินตลอดปีอ่ะ
วัวส่วนส่วน ใช่ส่วนใหญ่เลี้ยงเลี้ยงตามธรรมชาติใช่ไหมครับ
ใช่
ยังไงนะครับเพื่อนๆนะครับที่กำลังติดตามผมอยู่ตอนนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ